ผลการแข่งขันที่น่าตื่นเต้น หนูแหวน ชนะ รวงข้าว ในเกมตัดสินรอบรองชนะเลิศของแบดมินตันเยาวชนโลก 2025 ด้วยผล 2-1 ในการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความท้าทายทั้งสองนักกีฬาที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยได้แสดงฝีมือที่ยอดเยี่ยมในการแข่งขันนี้ หนูแหวน หรืออัญพัชร์ พิชิตปรีชาศักดิ์ผู้เล่นแบดมินตันเยาวชนไทยที่มีชื่อเสียงได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในประเภทหญิงเดี่ยวในการแข่งขันนี้หลังจากชนะ รวงข้าว หรือยาตาวิมินเกตเกลี้ยงผู้เล่นที่มีอันดับสูงกว่าในรายการแต่ในเกมตัดสิน หนูแหวน ได้แสดงผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมและชนะไปอย่างชัดเจน แต่ที่น่าสนใจคือในเกมแรก รวงข้าวที่เป็นผู้นำไปตลอดเกมแรกแต่ในเกมที่ 2 หนูแหวน ได้กลับมาชนะอย่างเหนือกว่า และในเกมตัดสิน หนูแหวน ได้ทำผลงานที่ยอดเยี่ยมชนะไปอย่างขาดลอยทำให้เธอเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศส่วน รวงข้าว ต้องพอใจกับเหรียญทองแดง ในขณะเดียวกันในประเภทหญิงคู่ โชยุ กับ เอีย คู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการต้องพบกับคู่จากจีน และผิดหวังที่พ่ายแพ้ไปด้วยผล 1-2 เกมทำให้ต้องพอใจกับเหรียญทองแดงเช่นกัน และนี่คือจุดที่น่าสนใจ การแข่งขันระหว่างนักกีฬาท้องถิ่น ที่มีความสามารถสูงกัน และการแข่งขันที่ตื่นเต้นทำให้เราได้เห็นผลงานที่ยอดเยี่ยมจากนักกีฬาไทย แต่คุณคิดว่าในรอบต่อไป หนูแหวน จะสามารถชนะแชมป์ได้หรือไม่ อนาคตของเธอจะเป็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง